รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย Isuzu Mu X Blue Power เอกสิทธิ์แห่งความสุขที่อยู่รอบตัว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับรายการ Dr.Smith นะครับ หลังเคารพธงชาติแบบนี้ทางช่องวันนะครับ ตลอดสัปดาห์นี้นะครับ เราพูดคุยกันเรื่องโรคด่างขาวครับ โรคกวนใจหลายๆคนนะครับ ที่ทำให้หลายๆท่านหมดความมั่นใจกันมาเยอะเลยทีเดียว วันนี้เราเลยตั้งใจนำเรื่องราวเกี่ยวกับโรคนี้มาฝากกันพร้อมกับน้องเฟมนะครับ อยากให้น้องเฟมเล่าย้อนนิดหนึ่งนะครับตอนที่เป็นด่างขาวตอนนั้นเนี่ยที่รู้สึกว่ามันผิดปกติแล้ว
ได้ครับ
ไม่เหมือนผิวหนังที่มันสีแบบแตกต่างไปจากเดิมธรรมดาเนี่ยเพราะอะไรครับ
ครับผม มันเริ่มจากเป็น เป็น อ่า จุดเล็ก ๆ ครับ เป็นวงเล็ก
อืมครับ
ๆ ครับที่ ที่บริเวณข้อพับก่อน
อืม
ค่อย ๆ ขึ้นมาตรงบริเวณแขนครับ มาเป็นจุดเล็ก
อ๋อครับ
ๆ แล้วมันก็เริ่ม มันก็เริ่มชัดขึ้นอะครับ
หลายๆคนจะเกิดความสับสนครับ เพราะว่าด่างขาวเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับอีกหลายๆโรค
ครับ
เช่นพวกกลากน้ำนมโรคเกลื้อนโรคอะไรต่างๆนะครับ
ครับผม
โดยมากเนี่ยนะครับเราให้ข้อคิดไว้นิดนึงง่ายๆไปสังเกตก่อน ถ้าสีขาวที่เป็นเนี่ยมันขาวแบบเหมือนครีมครีมเนี่ย
ครับ
โดยมากจะยังไม่ใช่ด่างขาวอ่าแต่ถ้าขาวจั๊วเลยเนี่ยนะขาวแบบเหมือนกระดาษเนี่ย
อา ครับ
โดยมากอันเนี้ยไม่ควรจะอยู่นิ่งแล้วต้องจัดการ ส่วนด่างขาวเองเนี่ยนะครับมันก็แบ่งออกเป็นชนิดต่างๆ มันไม่ใช่ความเรื่องมากของหมอผิวหนังนะที่ไปแบ่งเป็นชนิดนั้นชนิดนี้ สาเหตุที่เราต้องแบ่งเป็นกลุ่มต่างๆเนี่ยเนื่องจากว่าผลการรักษามันไม่เหมือนกันอ่าเราจะได้บอกคนไข้ได้ว่าเราจำเป็นต้องให้การรักษาในระดับไหน
อ๋อ
และก็หวังผลในการรักษาแค่ไหน เดี๋ยวเราไปฟังจากคุณหมอผู้เชี่ยวชาญพร้อมๆกันดีกว่านะครับว่าไอ้เจ้าด่างขาวเนี่ยแบ่งเป็นกี่ชนิด แล้วแต่ละชนิดเนี่ยมีการพยากรณ์โรคยังไงบ้างไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
คำว่าด่างขาวเนี่ยความหมายก็ตรงตัว ก็คือผิวของเราเนี่ยมีสีในบริเวณนั้นมีสีขาว แล้วก็เป็นจุดๆเป็นรอยแต้ม ส่วนสาเหตุเนี่ยก็คือเกิดจากเซลล์สร้างสีเนี่ยถูกทำลาย ก็เกิดตั้งแต่เรื่องของว่ามีภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราที่เกิดผิดปกติขึ้นมาทำลายเซลล์สร้างสีของเราเอง หรือก็อาจจะเกิดว่าในขบวนการสร้างสีเนี่ยเกิดสารที่สะสมที่เป็นอันตรายต่อเซลล์สร้างสีก็ทำให้เกิดเซลล์สร้างสีถูกทำลายไปได้นะคะ อันนี้ก็ส่วนใหญ่ก็ในบางคนก็เกี่ยวข้องกับพันธุกรรมด้วย ถ้าโรคด่างขาวเป็นใหม่ๆเนี่ยนะคะอาจจะดูยากจากโรคอื่นๆนะคะ เช่นโรคเกลื้อนโรคกากน้ำนมนะคะ หรือว่ารอยขาวหลังจากการอักเสบ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นใหม่ๆเนี่ยสีมันจะไม่ขาวชัด แต่ถ้าเป็นนานๆแล้วเนี่ยมันจะขาวมากๆเลยอะชนิดเนี่ยก็แบ่งได้เป็นหลายแบบนะคะ ถ้าเกิดว่าแบ่งตามตำแหน่งที่เป็น เช่น หน้าปลายมือปลายเท้า บริเวณเยื่อบุผิวเป็นบริเวณหลังอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อันนี้ก็เป็นการแบ่งแบบที่หนึ่งหรือเป็นแบ่งตามมากน้อยอย่างเช่นว่าเป็นแค่หนึ่ง area หรือเป็นกระจายไปทั่วตัวแล้วหรือถ้าเกิดจะแบ่งเป็นอีกแบบนึงก็เช่นว่าลักษณะของโรคด่างขาวเนี่ยเป็นตามเส้นประสาทเขาเรียก segmental นะคะหรือไม่ก็เป็นทั้งสมมาตรทั้งสองข้างหรือเป็นอย่างอื่นๆคือจริงๆการแบ่งเนี่ยมันก็แบ่งได้หลายแบบขึ้นอยู่กับว่าเราจะแบ่งยังไงที่เราเจอบ่อยๆอะค่ะก็จะเป็นบริเวณใบหน้าแล้วก็ปลายมือปลายเท้า
ก็ขอบคุณคุณหมอมากนะครับผมแล้วก็ได้รับทราบข้อมูลเบื้องต้นไปแล้วนะครับครับผม
ครับ อืมครับครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้เรามาคุยกันต่อครับ แยกชนิดไปแล้ว
ครับ
รู้การพยากรณ์โรคแล้ว เรามาสรุปกันว่าปัจจุบันนี้มีวิธีการรักษายังไงบ้าง อ่าอัปเดตกันเลยทีเดียวนะครับ
ครับผม
ว่ามีอะไรใหม่ๆมาช่วยเหลือผู้ป่วยในกลุ่มนี้หรือเปล่าครับ วันนี้ผมและก็น้องเฟมต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับ หลังเคารพธงชาติทางช่องวันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ